สวัสดีครับ พบกับผมช่อง JJ หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ วันนี้เมียบอกให้มาตัดผมให้ ตัดให้ตรงๆ ดูครับดูดูดู
เร็ว
ตรงไหมตรงไหมตรงเนี้ยมุมเนี้ยเห็นมุมไหมเราจะแกล้งมันดีไหมเนี่ย ไม่ต้องบอกมัน
ๆมึงอย่าแกล้งกู มึงตัดดีๆนะ
ตรงยังวะ เหมือนมันจะเอียงๆเนาะ ฝั่งนี้ ตัดไปตัดมาผมมันเสียทางไงวะเนี่ย เอาแล้ว แม่เจ้า
อืม มึงต้องเล็งด้วยดิกูเห็นมึงตัดอย่างเดียวเลยต่อมึงไม่เล็งอะไรเลยมึงตัดอย่างเดียวเลย
เล็งแล้ว ถ้ามันรู้ว่าผมมันเบี้ยวเนี่ยมันจะหัวร้อนไหม
แล้วไม่ใช่ว่ามึงตัดไปตัดมากูกลายเป็นหนูหินนะ
ได้แล้ว
แต่หรอ
สวยยังหันหน้ามาสิ
ไม่สวยอ่ะ มันยาวเกินไปอ่ะ
อ่าข้างบนนี่ไหม
ลองหวีหวีดูก่อนดิหวีผมดูก่อนโอ๊ย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโดนหูโดนหู
หวีผมกูไม่ใช่หวีหูกูเอาสั้นอีกไหมเอาสั้นถึงหลายเลยบอก
หรือว่าเราสั้นถึงไหนนะ
ใช่ค่อยๆเล็มอ่ะ
จะเอาไง
ขอดูหน้าตัวเองก่อนได้ไหม
หน้ามันอ้วนอยู่แล้ว
ผมกูเหลือแค่นี้เหรอ
อืม
เอาสั้นแบบสั้นจุ๋ๆเลยได้ไหมเร็ว
จะเอาสั้นขนาดไหน
เอาเล็มขึ้นมาอีกห้าเซน
ห้าเซนเหรอจะรู้ไหมเนี่ยว่าห้าเซนอยู่ประมาณไหนเนี่ย
นี่มึงยังกะระยะไม่เป็นอีกเหรอเนี่ย
เหี้ยแบตเตอรี่ต่ำแล้ว
เจนค่ะ
อยู่เฉยๆดิ แล้วขนาดไหน ขึ้นไปสักห้าเซนใช่ไหม
ขึ้นมาอีกห้าเซนนะไม่ใช่ว่าจากหัวลงไปห้าเซนนะเว้ย เอ้ยมึงมึงตัดมึงอย่าดึงผมมันจะเด้งขึ้นมันจะสั้นลง อย่าดึงผม ตัวมึงโอ้โหมึงตัดมึงเลงบ้างดิ
เดี๋ยวมึงได้โกน
ตัวโอ้ย
เดี๋ยวมึงได้โกนหัวแน่
ตัวถ้ามึงมึงตัดสั้นเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> ตัว
หยุดไม่ทันแล้ว เฮ้ย เอาไปผมมึงอ่ะ มึงดูห้าเซนอ่ะอาไปคืบมึงเหรอ
มึงอ่ะ
เปรี้ยวด้วย
ห้า ห้าเซนบ้านพ่อมึงดิมันสิบเซนแล้วเนี่ย
เอ้ย สวยว่ะ หันหน้าตรงไหม
อืมเล็มดีๆเลยไอ้ห่า ตัว กูจะได้โกนหัวไหมวะ ตัวมึงตัดดีๆหรอ
ดีแล้ว หันตรงๆนะ ลองหวีดูดิมันตรงไง จึ๊บจึ๊บ โอ้ย
ใช่ใช่อันนี้เล็ม
ได้แล้วได้แล้วอันนั้นคมเหรอ
ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยเขาใช้ซอย แล้วค่อยซอยตรงปลาย
ซอยยังไง
ซอยปลายปลายเฉย
เออยืนเฉยๆดิ
ๆมันรู้สึกว่ามันจะยาวไปนิดนึง <laughs> ไหนกูขอดูหน้าตัวเองหน่อยดิ
มึงยังจะยาวอีกเหรอ
กระจกกูก็ไม่มีให้กูใช้อ่ะมึงอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เอาสั้นลงอีกนิดนึงได้ไหม
มึงยังจะสั้นอีกเหรอ
เอาตรงเนี้ย เอาตรงนี้อ่ะ
สั้นๆ
เอาตรงที่มันเป็นน้ำตาลน้ำตาลนี้ออกอ่ะ
ได้ได้
แต่แต่มึงไม่ต้องใช้กรรไกรแล้วนะกูเสียวมากเลย
พิมพ์ใจอะไรวะ
เดี๋ยวอันนี้ก็พอละ อ่ะบีก่อน
บีหูได้ไหม
เบาๆมันเจ็บ
บีหูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้ตัวข้างบนนี่ก่อนนะไอ้สีทองทองอ่ะ
ไหน
ข้างบนเนี่ย ตรงไหล่มึงอ่ะ
จริงเหรอ
เออมันจะกลายเป็นทรงนักเรียนอ่ะอย่างงี้แหละกำลังสวยเลย
จริงเหรอ
เออ
อ่ะมึงก็ซอยๆให้กูก่อน
อย่าเรียกว่าซอยเลยเรียกว่าตัดเลยดีกว่า พอละสวยแล้ว
ไม่สวยเลย
อันมึงโกนหัวไหม
มึงเล็มดีๆให้กูก่อน
โกนหัวก็ได้ เล็งดีๆแล้วไม่ใช่อันนี้เลยมันตัดไม่ได้
ไม่ใช่อันนั้นอะเขาใช้ซอย
มันซอยไม่ได้
ซอยได้ดี
เนี่ยสวยแล้ว แต่งไปนิดนึง ปกติเขาตัดผมนี่เขาบีบนะเขาจับแล้วเขาก็ตัดไม่ใช่หรอใช่ไหม ตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บเขาก็จับอย่างนี้ ได้แล้ว แค่นี้แหละอันนี้ตัดอีกเลยตัดสั้นตรงนี้ โอเคครับโอเคเรามารีวิวผมกันว่าสวยไหม
ตัว
โทรศัพท์ตก อุ๊ย
นี่
เกือบแปลก สวยยังครับดิ
ไม่สวย
หันหน้ามารีวิวรีวิวรีวิวทรงผมใหม่
มันไม่สวยเลย
มึงจะเอาสั้นขนาดไหน
มึงไม่เล็มดีๆให้กูเลยอ่ะ
มันมีโผล่แบบยาวๆมาอย่างนี้อยู่เลย ทำไมมันชอบแหลมอย่างนี้วะ ได้แล้วอ๋อ
ข้างหน้าอีกเหรอ
ไหน
เนี่ยเห็นไหม พอมันลงมาข้างหน้ามันจะมันจะยาวใช่ไหม เห็นไหม
ก็อย่างนั้นนะกา
เร็วๆมันต้องมาตัดให้มันเท่ากันดิมันไม่ใช่ตัดเล็มแต่ข้างหลังนี่มันเล็มข้าง
อ๋องั้นมึงตัดข้างหน้าเนี่ย
ไม่ได้
ตัวเดี๋ยวมันจะเฉียงนะ
อืม
อันนั้นน่ะถ้ามันตัดข้างหน้างั้นนี่มันจะเฉียงนะ เวลาผมไปข้างหลังมันจะเฉียงเป็นตัว วี อ่ะ อย่า
ได้เรื่องเลย
มันทำอะไรเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย มันทำอะไรเนี่ย <laughs> มันทำอะไร
ซอยผม
ซอย เอาซอยทีละอย่างนั้นเหรอ ฮะเขาซอยอย่างนั้นเหรอผมอะ ผมติด โอเค bye bye เขาก่อนแล้ว เสร็จหรือยัง bye bye ดิ
อื ม
bye bye ท้ายคลิปเร็ว
ไม่บายบายแล้ว
เร็วๆแล้วฝากให้เขากดไลค์กดติดตามหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเร็วดิ บอกดิ
ไม่เอา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสิ ทำไมไม่พูดอ่ะ
ไม่พูดเพราะว่าไม่ใช่ช่องกู
เอาแล้วช่องมึงช่องอะไร แนะนำไหม โอเคนะครับ บ๊ายบาย